พิกุลทองร่มเย็นเป็นสง่า แหล่งศึกษาวิชาการทันสมัย ลูกพ่อพ่อน้องพี่มีน้ำใจ พร้อมก้าวไกลรวมพลังสามัคคี เขียวสมงามยามลมพลิ้วปลิวสะบัด รักชาติศาสน์กษัตริย์รักศักดิ์ศรี จะสร้างเกียรติสร้างชาติสร้างความดี คือพลังของชีวิตที่ยั่งยืน กิจกรรมนำทางสร้างชื่อ การกีฬาให้เลื่องลือชื่อเล่าขาน กตัญญูรู้คุณครูอาจารย์ รักสถานรักบ้านเกิดเมืองนอน จะเทิดไว้เหนือสิ่งใดให้ยึดมั่น แหล่งเรียนรู้คู่คุณธรรมนำสมัย พระพิกุลทองเกียรติคุณและเบืองไกล พัฒนาชาติไทยให้เจริญ พิกุลทองร่มเย็นเป็นสง่า แหล่งศึกษาวิชาการทันสมัย ลูกพ่อพ่อน้องพี่มีน้ำใจ พร้อมก้าวไกลรวมพลังสามัคคี เขียวสมงามยามลมพลิ้วปลิวสะบัด รักชาติศาสน์กษัตริย์รักศักดิ์ศรี จะสร้างเกียรติสร้างชาติสร้างความดี คือพลังของชีวิตที่ยั่งยืน กิจกรรมนำทางสร้างชื่อ การกีฬาให้เลื่องลือชื่อเล่าขาน กตัญญูรู้คุณครูอาจารย์ รักสถานรักบ้านเกิดเมืองนอน จะเทิดไว้เหนือสิ่งใดให้ยึดมั่น แหล่งเรียนรู้คู่คุณธรรมนำสมัย พรหมพิกุลทองเกียรติคุณและบือไกล พัฒนาชาติไทยให้เจริญ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ตัวกระผมเองรองผู้อำนวยการ Chamnan po-em นะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนพรหมพิกุลทองนะครับลำดับต่อจากนี้ไปนะครับก็อีกสักครู่นะครับจะเป็นการแสดงของนักเรียนนะครับ ปีนี้ เราจัดชุดการแสดงนะครับมาทั้งหมด8ชุดการแสดงด้วยกันนะครับ จะไล่เรียงตั้งแต่ นักเรียนในระดับชั้นก่อนเกณฑ์นะครับจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับก่อนเกณฑ์แล้วก็ต่อไปก็อนุบาล1นะครับอนุบาล2นะครับก็ไล่เรียงกันขึ้นไปนะครับ มีทั้งหมด8ชุดการแสดงด้วยกันนะครับนอกจากนั้นแล้วโรงเรียนพรหมพิกุลทองนะครับยังได้เตรียม บันทึกเทปนะครับเป็น DVD นะครับเอาไว้ให้ท่านผู้ปกครองที่ต้องการจะนำกลับไปชื่นชมนะครับหรือต้องการจะนำภาพการแสดงของบุตรหลานของท่านนะครับ ไปชื่นชมอย่างบ้านบางทีบางท่านอาจจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถจะ สั่งจองได้นะครับอีกสักครู่ผมจะประกาศเป็นระยะระยะนะครับ ชุดการแสดงแรกจะเป็นชุดน้องน้อยนะครับเด็กเล็กที่สุดนะครับเป็นนักเรียนในระดับชั้นก่อนเกณฑ์นะครับ ก็ตอนนี้ขออนุญาต เคลื่อนย้ายนักแสดงก่อนนะครับ คุณครูผู้ฝึกซ้อมนะครับการแสดงในทุกๆชุดนะครับเราจะเริ่มดำเนินการนะครับหลังจากที่วงดนตรีซุปเปอร์สตาร์ประชานิเวศนะครับได้ sound check เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นเป็นการทดสอบเสียงนั่นเองนะครับต่อไปจะเป็นการแสดงของนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลก่อนเกณฑ์นะครับ ซึ่งเป็นนักเรียนที่ ตัวเล็กที่สุดนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะครับในขณะนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่2ถึง6มีนาคมนะครับ โรงเรียนพรหมพิกุลทองกำลังเปิดรับสมัครนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลอยู่นะครับ รับระดับชั้นอนุบาลนะครับคือตั้งแต่ อนุบาลก่อนเกณฑ์นะครับอนุบาล1และอนุบาล2นะครับ ตอนนี้นะครับวันนี้วันแรกนะครับเปิดรับสมัครวันนี้วันแรกนะครับปรากฏว่ามีนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลก่อนเกณฑ์นะครับมาสมัครแล้ว31คนนะครับเราจะรับประมาณไม่เกิน60คนนะครับเปิดอีก จนถึงวันที่6นะครับเปิดรับทุกวันนะครับนักเรียนที่ เป็นเด็กนักเรียนที่เกิดในปีพ.ศ. 2551 นะครับก็จะรับเข้าในระดับชั้นอนุบาลก่อนเกณฑ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเรามาชมกันเรามาให้กำลังใจกันนะครับว่านักเรียนในระดับชั้นก่อนเกณฑ์นั้นเนี่ยมีความสามารถในระดับใดนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นอนุบาลก่อนเกณฑ์อนุบาล1อนุบาล2นะครับ แล้วก็ประถมศึกษาปีที่1ประถมศึกษาปีที่2นะครับไล่จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับมีทั้งหมด8ชุดการแสดงด้วยกันนะครับ กำลังใจที่สำคัญนะครับที่ท่านผู้ปกครองจะมอบให้กับเด็กนักเรียนนะครับก็คือ พวงมาลัยหรือว่าช่อดอกไม้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขานั้นมีความสามารถนะครับเราต้องให้กำลังใจเขานะครับแล้วเขาก็จะรู้สึก ดีๆนะครับรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ที่มีความสามารถนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับอยากจะฝากนำเรียนไว้กับท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านนะครับ ครับ สำหรับนักแสดง ชุดแรกนะครับตอนนี้เตรียมพร้อม แล้วหรือยังนะครับผมขออนุญาตตรวจสอบสักเล็กน้อย อนุบาลก่อนเกณฑ์นะครับชุดแรกจะเป็นการแสดงของนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลก่อนเกณฑ์นะครับ มาแล้วนะครับตอนนี้นักแสดงในชุดอนุบาลก่อนเกณฑ์เรียนเชิญนะครับท่านผู้ปกครองครับมาเชิญมาชมทางด้านหน้าได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงว่ากล้องจะบังกล้องหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านมาให้กำลังใจเขาใกล้ๆเลยนะครับท่านผู้ปกครองครับอย่านั่งอยู่ไกลๆครับมาเลยครับมาได้เลยครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับถ้าหากว่าตอนนี้ในมือของท่านยังว่างเปล่านะครับยังไม่มีพวงมาลัยไม่มีช่อดอกไม้ เขาจะใช้เวลาในการแสดงตรงนี้ไม่เกิน4นาทีนะครับเพราะนั้นเวลาแป๊บเดียวเองนะครับอย่าให้เวลาแห่งความสุขเวลาแห่งความสนุกสำราญนะครับได้ผ่านพ้นไป อย่างรวดเร็วนะครับเราต้องให้กำลังใจเขานะครับคุณครูครับพยายามกระจายนะครับเพราะว่าพื้นที่เวทีของเรานั้นกว้างนะครับ ก็ขอเชิญนะครับคุณครูได้กรุณาช่วยกันจัดชุดนะครับ เรามาดูกันนะครับเรามาชมกันว่า นักเรียนในระดับชั้นก่อนเกณฑ์อันนี้คือก่อนเกณฑ์นะครับนะ เขาจะมีความสามารถในระดับใดนะครับก็ขอเชิญนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับท่านผู้ปกครองครับกรุณามองให้ทั่วๆนะครับพอเขาแต่งกายอย่างนี้นะครับเหมือนกันหมดนะเหมือนกันหมดนะครับ ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงในระดับชั้นก่อนเกณฑ์ก่อนสิครับนี่ก่อนที่จะทำการแสดงนะครับนี่เห็นไหมครับเสียงปรบมือดังเกรียวกราว นะครับ นักแสดง พร้อมแล้วเนาะยิ้มหวานๆนะลูกนะยิ้มหวานๆนะครับท่านผู้ปกครองกำลังรอให้กำลังใจนักเรียนอยู่นะครับ ชุดการแสดงในชุดนี้นะครับชื่อชุดว่า คึกคัก น่ารักอ่ะ คึกคักน่ารักอ่ะ <laughs> ครับ คุณครูผู้ฝึกซ้อมก็คือคุณครูประจำชั้นนะครับทั้งสองท่านนะครับ พร้อมแล้วที่จะนำเสนอสู่สายตาของท่านผู้ชมนะครับในชื่อชุดที่ชื่อว่าคึกคักน่ารักอ่ะ ขอเชิญชมได้เลยครับ ชะ ฮึ ฮะเต็มที่ไปเลยลูกอ่ะยะ เยอะเออ เยอะ
คึกคัก
ชะ
อยากจะมีรักที่มันคึกคักคักคึกคึกอยากจะมีรักที่มันคึกคักคึกคึกคักคักอยากจะลองรักให้มันลึกลึกคักคักคึกคึกอยากจะลงลึกให้มันรักรัก
เฮ้
โสดเธอน่าได้โปรดขอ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 ให้โสดเธอน่าได้โปรดมีแฟนหรือยังอะหล่อแบบนี้ของโปรดขอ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 ให้โสดเธอน่าได้โปรดมีแฟนหรือยังคะถึงเธอจะมีแฟนแล้วแต่ก็อยากแซวว่าน่ารักอะรูปหล่อแล้วก็หน้าตาดีเนาะอยากบอกพี่ว่าน่ารักอะไม่ว่าจะทำอะไรจะยืนเกาไฟก็น่ารักอะมีเรื่องอยากบอกกับเธอว่าหน้าตาเธอน่ารักอะ อยากจะมีรักที่มันคึกคึก
เต็มที่ไปเลยลูก
อยากจะมีรักที่มันคึกคักคึกคึกคักคักอยากจะลองรักให้มันลึกลึกคักคักคึกคึกอยากจะลงลึกให้มันรักรัก ก็เธอนั้นหล่อบาดหล่อขาดขนาดนี้ใครจะทนไว้หล่อบาดอกบาดหัวใจใครต่อใครอีกหลายคนหล่อหนักหล่อใหญ่หล่อไซอย่างเธอนั้นน่าสน Sorry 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 มีแฟนแล้วใช่ไหมถึงเธอจะมีแฟนแล้วแต่ก็อยากแซวว่าน่ารักอะรูปหล่อแล้วก็หน้าตาดีน้องอยากบอกพี่ว่าน่ารักอะไม่ว่าจะทำอะไรจะยืนเกาไฟก็น่ารักอะมีเรื่องอยากบอกกับเธอว่าหน้าตาเธอน่ารักอะ อยากจะมีรักที่มันคึกคึกคักคักคึกคึกอยากจะมีรักที่มันคึกคักคึกคึกคักคักอยากจะลองรักให้มันลึกลึกคักคักคึกคึกอยากจะลองลึกให้มันรักรักเดี๋ยวนะคะทางนี้ขอเดินด้วยสิงุงงิงงุงงิงโสดไม่ละคืนนี้น้องอยากชวนพี่สุงสิงสุงสิงอะอยากจะให้เบอร์เธอให้เธอโทรมาพูดจางุงงิงแต่กลัวเธอมีแฟนแล้วก็คงไม่แคล้วนอนค้างงิงงิงฮ่า ก็รู้ว่าน่ารักอะเลยนัดออกมาเดินเล่น เห็นเดินตอนเย็นๆเวลาเดินเล่นน่ารักน่ารักก็รู้ว่าน่ารักอะเลยนัดออกมาเดินเล่น เห็นเดินตอนเย็นๆเวลาเดินเล่นเฮ้ยแบบน่ารักอะ คึกคึกคักคักอยากจะมีรักที่มันคึกคึกคักคักคึกคึกอยากจะมีรักที่มันคึกคักคึกคึกคักคักอยากจะลองรักให้มันลึกลึกคักคักคึกคึกอยากจะลองลึกให้มันรักรักคึกคึกคักคักอยากจะมีรักที่มันคึกคึกคักคักคึกคึกอยากจะมีรักที่มันคึกคักคึกคึกคักคักอยากจะลองรักให้มันลึกลึกคักคักคึกคึกอยากจะลองลึกให้มันรักรักคึกคึกคักคัก คักคักคึกคึก คึกคึกคักคัก คักคักคึกคึก
จบไปแล้วครับเสียงปรบมือดังๆครับท่านผู้ปกครองครับ กราบขอบพระคุณครับเด็กๆเดินไปข้างหน้านะลูกนะ มีพวงมาลัยไหมคะ มีพวงมาลัยไหมคะ ดอกไม้นะคะกรุณายื่นหน่อยนะครับ ยื่นหน่อยนะครับระมัดระวังหน่อยนะครับ คุณครูประจำชั้นช่วยดูด้วย โอ้ยเด็กก็เล็กผมกลัวหัวทิ่มมาช่วยกันรับหน่อยนะ <laughs> เอาละเอาละ มีอีกไหมลูกมีอีกไหมครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ โอ้โหได้รถยนต์ด้วย อุ้ย ครับ ครับผม ครับ จัดเด็กไว้เลยจัดเด็กไว้เลย จัดเด็ก ครับณโอกาสนี้นะครับใครขอกราบเรียนเชิญ ท่านผู้อำนวยการ บุญเลิศนะครับท่านผู้อำนวยการบุญเลิศกล่ำเวานะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางฉลงนอกนะครับได้กรุณาให้เกียรติมอบของรางวัลให้กับตัวแทนนักแสดงด้านหน้าเวทีนะครับที่คุณครูชื่นจิตนะครับ นะครับ ครับตากล้องครับช่วยจับภาพไว้ให้หน่อยนะครับ ตากล้องครับนั่นนะครับตอนนี้กำลังมอบรางวัลนะครับ ครับโพสท่านะครับเอาละ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเดินตามคุณครูวาสนานะครับเด็กๆลูกเด็กๆเดินตามคุณครูวาสนานะลูกนะโอ้ยชื่นใจจริงๆเลยกราบขอบพระคุณนะครับชุดนี้นี่เล็กที่สุดเลยนะครับโอ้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 เห็นไหมพวงมาลัยเดี๋ยวน้อยไปนะครับน้อยหน้านะครับไม่ยอมไม่ยอม <laughs> กราบขอบพระคุณนะครับไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบลูก ค่อยๆเดินนะลูกนะ ค่อยๆเดินลูก กราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบพระคุณครับ ครับ นั่นเป็นเพียงชุดแรกนะครับเป็นชุดจากนักเรียนชั้นอนุบาลก่อนเกณฑ์นะครับจบลงไปแล้ว นะ ต่อไปเป็นการแสดงในชุดที่2นะครับเป็นการแสดงของนักเรียนในระดับชั้น อนุบาล1นะครับอนุบาล1ก็เตรียมตัวที่จะจัดแถวก่อนนะครับ จัดแถวก่อนนะครับ ค่อยๆลงลูกนะ เนื่องจากเวทีของเรา ใหญ่นะครับนะก็ไม่ค่อยจะสะดวกนะครับ อุปกรณ์วันนี้ซูเปอร์สตาร์ประชานิเวศจัดเตรียมมาอย่างหรูหราอลังการนะครับหรูหราอลังการงานสร้างนะครับ ครับ การแสดงในชุดที่2นะครับ เตรียมพร้อมแล้ว เป็นการแสดงในระดับชั้นอนุบาล1นะครับอนุบาล1พร้อมแล้วที่จะนำเสนอสู่สายตาของท่านผู้ชมนะครับในชุด เมดเล่โทจิกและ สกัดดาวยั่ว ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเต็มที่ไปเลยลูกอ่ะจะ
เซ็งนะคะเด็กพี่มีแฟนไม่ใช่คุณแม่ ต้องติดแจทุกวัน ห่างกันทีจะตายวายก็ฉันไม่นั่น
ยิ้มไว้ลูกยิ้ม
มันว่างงานหรือไง ต้องโทรเรียกโทรตามต้องโทรถามทั้งวันเช็คเหตุการณ์แบบฮอตไลน์ ต้องมานั่งรายงานวันไม่รู้กี่หนโทรมาจนเพื่อนฉันอาย
ยิ้มยิ้มไว้ลูกยิ้มยิ้มไว้
โทรจิกอยู่นั่นแหละจิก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 อยู่นั่นแหละ เป็นห่วงนะรู้ละแต่น้อยกว่านี้หน่อยได้ไหม โทรจิกแรงไม่ตกนี่เป็นนกหรือไก่จะตามกันถึงไหนธุระเสร็จไวจะรีบกลับ ห่วงหรือหึงกันแน่นี่แค่หรือเรียกว่าตอน ไม่ให้นอนให้หลับ มันชักเยอะนะนี่แต่งงานพรุ่งนี้ไหมครับจะได้พอพระทัย ต้องโทรเรียกโทรตามต้องโทรถามทั้งวันเช็คเหตุการณ์แบบฮอตไลน์ต้องมานั่งรายงานวันไม่รู้กี่หนโทรมาจนเพื่อนฉันอาย โทรจิกอยู่นั่นแหละจิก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 อยู่นั่นแหละ เป็นห่วงนะรู้ละแต่น้อยกว่านี้หน่อยได้ไหม โทรจิกแรงไม่ตกนี่เป็นนกหรือไก่จะตามกันถึงไหนธุระเสร็จไวจะรีบกลับ โทรทีทีโทรแบบนี้เขาเรียกโทรจิกโทรยีกยีกโทรยิกยิกโทรและโทรอีก ไปไหนก็ไม่สะดวกวันวันไม่ได้กระดิก เธอก็ไม่เคยกระดากเป็นเอามากถึงเข้ากระดูก โทรจิกอยู่นั่นแหละจิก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 อยู่นั่นแหละ เป็นห่วงนะรู้ละแต่น้อยกว่านี้หน่อยได้ไหม โทรจิกแรงไม่ตกนี่เป็นนกหรือไก่จะตามกันถึงไหนธุระเสร็จไวจะรีบกลับโทรจิกอยู่นั่นแหละจิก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 อยู่นั่นแหละ เป็นห่วงนะรู้ละแต่น้อยกว่านี้หน่อยได้ไหม โทรจิกแรงไม่ตกนี่เป็นนกหรือไก่จะตามกันถึงไหนธุระเสร็จไวจะรีบกลับ
ต่อเลยครับ ต่อเลยลูก
เตือนมาเตือนให้ทราบกันหน่อยมาพักนี้มันเริ่มเจอบ่อยก็ประมาณว่าฉันใส่สร้อยเจอบางคนจ้องจะเอาสร้อยเล่นดึงจากคอทั้งที่ห้อยอยู่เคยควงแฟนไปเที่ยวในผับพอลุกปั๊บชีเริ่มมาอ่อยพอสะพานทำหน้าละห้อยแต่ในใจจ้องจะ
มาซอยเอาแฟนฉันไปใช้สอยที่บ้าน งั้นต้องระวัง งั้นต้องระวัง เตรียมตัวระวังตัวเช็คตั้งด่าน ใช้มาตรการ ใช้มาตรการใช้อำนาจจัดการพวกทอดสะพานด้วยการตัดไฟ
ดูสะโพกสินะเห็นไหม ตัวเล็กตัวน้อยสะโพกไวจริงๆ
เจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงัดให้ทีสถานถ้ายังตามมารังควานให้จัดการตอกหน้าต่อไป เจอดาวยั่วต้องรีบขจัดให้มันชะงัดต้องเอาให้อาย อย่าไปมัวเกรงใจ หากเกิดเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ ถ้าไม่อยากจะเสียของรักต้องรีบผ่อนเบาไม่ให้มันหนักระแวดระวังหัวอกหัวใจความรักจะได้ไม่ต้องเสียหลักก่อนแฟนจะหายก็ต้องล้อมรั้วและไม่ต้องกลัวว่าอกจะหักพวกดาวยั่วโยแฟนชาวบ้านอย่าปล่อยผ่านต้องจัดให้หนัก เตือนมาเตือนให้ทราบกันหน่อย มาพักนี้มันเริ่มเจอบ่อย ก็ประมาณว่าฉันใส่สร้อย เจอบางคนจ้องจะเอาสร้อยเล่นดึงจากคอทั้งที่ห้อยอยู่เคยควงแฟนไปเที่ยวในผับ พอลุกปับชีเริ่มมาอ่อย ถอดสะพานทำหน้าละห้อย แต่ในใจจ้องจะมาสอยเอาแฟนฉันไปใช้สอยที่บ้าน งั้นต้องระวัง งั้นต้องระวัง เตรียมตัวระวังตัวเช็คตั้งด่าน ใช้มาตรการ ใช้มาตรการ ใช้อำนาจจัดการพวกทอดสะพานด้วยการตัดไฟ เจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงัดให้ทีสถานถ้ายังตามมารังควานให้จัดการตอกหน้าต่อไป เจอดาวยั่วต้องรีบขจัดให้มันชะงัดต้องเอาให้อาย อย่าไปมัวเกรงใจ หากเกิดเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ ถ้าไม่อยากจะเสียของรักต้องรีบผ่อนเบาไม่ให้มันหนักระแวดระวังหัวอกหัวใจความรักจะได้ไม่ต้องเสียหลักก่อนแฟนจะหายก็ต้องล้อมรั้วและไม่ต้องกลัวว่าอกจะหักพวกดาวยั่วโยแฟนชาวบ้านอย่าปล่อยผ่านต้องจัดให้หนัก เจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงัดให้ทีสถานถ้ายังตามมารังควานให้จัดการตอกหน้าต่อไปเจอดาวยั่วต้องรีบขจัดให้มันชะงัดต้องเอาให้อายอย่าไปมัวเกรงใจหากเกิดเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ เจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงัดให้ทีสถานถ้ายังตามมารังควานให้จัดการตอกหน้าต่อไปเจอดาวยั่วต้องรีบขจัดให้มันชะงัดต้องเอาให้อายอย่าไปมัวเกรงใจหากเกิดเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ
ยิ้มยิ้มไว้ลูกอ่ะ เสียงปรบมือครับดังๆครับท่านผู้มีเกียรติครับโอ้โห เด็กๆมองไปที่ข้างล่างนะลูกนะท่านผู้ปกครองพร้อมแล้ว ค่อยๆนะครับผู้ปกครองครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ เด็กๆต้องระมัดระวังนะครับ มองไปสิมองไปข้างล่างนะครับท่านผู้ปกครองครับ อย่าให้ในมือของเด็กเหล่านี้ว่างนะครับแล้วก็เดินลงจากเวทีนะครับเขาจะรู้สึกไม่ดีนะครับกราบขอบพระคุณครับไหว้ผู้ปกครองสวยๆนะลูกนะ ไหว้ผู้ปกครองสวยๆนะลูกนะ แต่งเนื้อแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาจำไม่ได้เลยว่าใครเป็นใครนะลูกนะ มีอีกไหมลูกมีอีกไหมครับของรางวัลมีอีกไหมครับถ้าไม่มีจะได้ขวาหันแล้วนะ มีอีกไหมครับของรางวัลมีอีกไหมครับ หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว คุณครูครับ หมดแล้วนะครับ เอาโพสท่าถ่ายภาพซะหน่อย โพสท่าถ่ายภาพซะหน่อยนะครับ ครับ สำหรับ ชุดนี้นะครับพอรับรางวัลเสร็จแล้วนะครับคำขวาหันนะลูกนะ ขวาหันนะลูกนะเดินตามคุณครูฝนนะลูกนะเดินตามคุณครูฝนนะครับ ชุดนี้นะครับ จบลงไปแล้วนะครับเดินตามครูฝนนะลูกนะใครขอกราบเรียนเชิญ คุณ ขออภัยนะครับอ๋อพอดีเหลือบไปเห็นท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คลองบางแก้วนะครับท่านผู้อำนวยการ เอกชัยนัทนะครับ <laughs> ผมไม่แน่ใจผมเรียก ชื่อถูกนะครับได้กรุณาให้เกียรติมอบของรางวัลนะครับด้านหน้าเวทีนะครับด้านหน้าเวทีให้กับตัวแทนนักแสดงนะครับท่านผู้อำนวยการ